สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่โก้จะมาแชร์เทคนิคค่ะ ในเรื่องของการวิเคราะห์และการสังเกตลูก ทำไมจะต้องวิเคราะห์ ทำไมจะต้องสังเกต ก็เพราะว่าเด็กพิเศษบางครั้งเล่าเรื่องไม่ได้ บางครั้งบอกเหตุการณ์ก่อนหน้าไม่ได้ เนื่องจากภาษายังไม่พัฒนาเทียบเท่าเด็กทั่วไป ทีนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าผู้ดูแลหรือคุณพ่อหรือคุณแม่อย่างแม่โก้เนี่ยนะคะ เป็นมนุษย์เงินเดือน ไม่มีเวลาที่จะประชิดติดตัวลูก แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าลูกเราเจออะไรมา ผ่านอะไรมาในวันๆ และระดับพัฒนาในเรื่องของด้านต่างๆ ไปถึงตรงไหนแล้ว แม่โก้จะแชร์เทคนิคนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่คือเทคนิคของแม่โก้ค่ะ กรณีอย่างสมมุติว่าปิดเทอม มิกกี้อยู่กับคุณยาย แล้วก็ช่วงนี้แม่โก้ก็แบ่งเวลาให้มิกกี้ไปอยู่เนิร์สใกล้ๆบ้านด้วย เพื่อที่จะได้รับในเรื่องของสังคม สังคมเพื่อน สังคมโรงเรียนนะคะ ทีนี้ค่ะ สิ่งนี้ค่ะ ที่แม่โก้บอกคุณยายเอาไว้ว่า แม่คะ ช่วยเก็บให้หน่อยนะ ถ้าเกิดว่าหลานวาดเขียนอะไรไป คือเมื่อก่อนน่ะ คุณยายจะเก็บทิ้งหมดเลยค่ะ เพราะเห็นว่าเป็นเส้นธรรมดาเขียนไม่จบเขียนไม่สวยคุณยายก็ทิ้งหมดเลยค่ะ ทีนี้ค่ะ แม่โก้ก็เลยเห็นว่าบางวันน่ะแม่โก้ไปรื้อดูค่ะ เห็นว่า เฮ้ย มิกกี้วาดสวยนี่ แต่สวยสำหรับเรา แต่สำหรับคุณยายมันธรรมดาไงคะ ทีนี้ค่ะคุณยายก็เริ่มเก็บให้แม่โก้แล้วค่ะ ว่าหลานน่ะทำอะไรไปในแต่ละวัน ก็เก็บมาได้แบบนี้ค่ะ แม่โก้จะยกตัวอย่างนะคะ ว่าสิ่งนี้เป็นในเรื่องของการเทคนิคในการดูแลพฤติกรรมลูกยังไงนะคะ กรณีที่เราไม่ได้อยู่กับลูก นี่ค่ะ แม่โก้จะยกตัวอย่างนะคะ อันนี้ค่ะ มาในเรื่องของสระนะคะ อันนี้ค่ะ ก็สระอีกแล้วค่ะนะคะ สระเอียค่ะ แล้วก็มีรองเท้าสองข้าง แล้วก็มีคำว่าเกียะ ทีนี้ค่ะ สิ่งที่แม่โก้มองแล้วนึกออกก็คือว่า สิ่งที่มิกกี้เขียนตรงนี้ไปเหมือนกับภาพนะคะ แผ่นภาพธรรมดา 20-30 บาท ที่ติดอยู่ตรงฝาผนัง แม่โก้ก็เริ่มคิดแล้วค่ะว่ามิกกี้จะต้องสนใจสระ แล้วก็สนใจในแผ่นภาพตรงนั้น ทีนี้ค่ะมันทำให้แม่โก้สาวต่อไปยังไง เราก็รู้เลยว่าสิ่งที่ลูกชอบจะต้องเป็นแผ่นภาพ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าสระอะค่ะ หนังสือสระเล็กๆ เล่มเล็กเล่มน้อยแม่โก้เตรียมไว้มิกกี้มีเยอะมาก แต่สิ่งที่มิกกี้สื่อออกมาก็คือภาพและตัวอักษรที่เหมือนกับภาพที่ติดผนัง เพราะฉะนั้นค่ะ เวลาแม่โก้ไปซื้อสื่อนะคะ ทีนี้แม่โก้ก็ต้องไปโฟกัสที่แผ่นภาพ ทำให้เราเลือกซื้อสื่อ คือพูดง่ายๆเลยเหมือนเราประหยัดเงินไปอีกอะค่ะ แทนที่เราจะต้องไปสุ่มซื้อนู่นนี่นี่มากมายนะคะ เรารู้แล้วค่ะว่าลูกเราชอบตรงนี้แล้วไปต่อกับตรงนี้ได้ นี่ก็คืออีกการวิเคราะห์หนึ่งนะคะ ในเรื่องของสระนะคะ แล้วก็สื่อนี้ ทีนี้ค่ะ แล้วก็มีแบบนี้ค่ะ ทีนี้แสดงว่ามิกกี้ชอบภาษาจีนแน่นอนค่ะนะคะทำไมถึงรู้ว่าชอบแน่นอน เพราะว่าไม่ได้มีจำนวนแค่แผ่นเดียวค่ะ มีเยอะมากค่ะ แม่โก้ก็เลยไลน์ไปถามครูประจำชั้นค่ะว่ามิกกี้เรียนภาษาจีนเป็นยังไงบ้าง คุณครูประจำชั้นบอกว่ามิกกี้ชอบเหล่าซือตี้ตีมากเลย แสดงว่าต่อไปนี้นะคะ แม่โก้ก็สามารถที่จะพัฒนาในเรื่องของภาษาจีนให้มิกกี้ต่อไปได้อีก ในอนาคตถ้าเกิดว่า มิกกี้ภาษาแข็งแรง แล้วก็ในเรื่องของอื่นๆ พัฒนาการดีขึ้น ภาษาไทยดีขึ้น หรือวิชาคณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษดีขึ้น ก็อาจจะคิดไว้ในใจตอนนี้ว่าอาจจะส่งต่อในเรื่องของการเรียนพิเศษภาษาจีนนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้ มีจำนวนหลายแผ่นเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือค่ะ น้องมิกกี้ วาด เครื่องกั้น ไอ้หน้าหมู่บ้านที่แต้มบัตรเข้านะคะ อันนี้ก็เป็นป้อมยาม อันนี้ก็เป็นเครื่องกั้นค่ะนะคะ เพราะว่ามิกกี้ชอบไปทางรถไฟ แล้วก็ pattern ของทางรถไฟก็จะมีเครื่องกั้นขึ้นเครื่องกั้นลงใช่ไหมคะ แต่ตรงนี้หน้าหมู่บ้านมีแบบนี้ทำให้มิกกี้เขาวาดออกมา ทีนี้วาดออกมาแล้วแม่โก้วิเคราะห์ออกมาได้ยังไง มันเป็นการแก้ปัญหาของแม่โก้ได้ในบางวันค่ะ เช่นบางวันเบื่อของเล่นในบ้านแล้วก็บางครั้งอารมณ์เริ่มมาแล้วค่ะ ความหงุดหงิดเริ่มมาเนื่องจากว่า คืออะไรก็เบื่อไปซะหมด ทีนี้เราก็บอกลูกได้ว่ามิกกี้ไปดูเครื่องกั้นกันไหม หรือไม่ก็บอกว่า คือบางทีอารมณ์ก็กำลังจะมาแล้วค่ะ พอเราเห็นลูกอารมณ์เริ่มมาปุ๊บค่ะ บางครั้งการเบี่ยงเบนอารมณ์มันก็ช่วยได้นะคะ ก็บอกมิกกี้ไปดูเครื่องกั้นกันเถอะ ก็แทนที่กำลังจะโกรธอยู่ไงคะ กำลังจะเริ่มหงุดหงิด ปึ้งขึ้นมาเลย เห็นไหมคะ ก็ทำให้อารมณ์ดีขึ้นมาได้นะคะ นี่แหละค่ะ อีกสิ่งหนึ่งนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้ค่ะ นี่ไงคะ นี่ อันนี้ล่าสุดเลยค่ะ นี่ค่ะ มิกกี้ไปฉีดวัคซีนมาค่ะนะคะ แล้วก็มีการเอา แล้วก็ไปเจาะเลือดค่ะ อันนี้เคสล่าสุดเป็นเคสเจาะเลือดและฉีดวัคซีนนะคะ ทีนี้ค่ะ แม่โก้ก็อธิบายให้มิกกี้ฟังว่าที่มิกกี้นะครับ จะต้องไปเจาะเลือด เพราะว่า มิกกี้มีปัญหาในเรื่องของ คือพูดไม่ต้องยาวมากค่ะ บอกมิกกี้ป่วยนะครับ มิกกี้ ไม่ยอมเขียนหนังสือ มิกกี้ไม่ฟังคุณครู มิกกี้อารมณ์รุนแรง มิกกี้คือพูดในสิ่งที่เป็นด้านลบของลูก แต่ก็ไม่ต้องพูดอะไรมากมายนะคะ ก็เลยบอกว่านี่แหละครับ เป็นสาเหตุให้มิกกี้ต้องกินยา แล้วยามันไปอยู่ตรงไหนของมิกกี้ไม่รู้สะสม ก็เลยต้องเอาเลือดมาตรวจ ก็คือบอกแค่นี้เองค่ะ แต่ถ้าเกิดว่ามิกกี้ไม่อยากเจาะเลือด มิกกี้ก็ต้อง ไม่ต้องกินยา มิกกี้ต้องพัฒนาตัวเอง คือใส่คำศัพท์สั้นๆให้ลูกว่า สาเหตุที่ต้องเจาะมันคืออะไร แค่นั้นเองค่ะ นะคะ ก็แสดงว่ามิกกี้มีความกลัวค่ะ เพราะดูจากหน้าอารมณ์ของตัวการ์ตูนแล้วนะคะ ไม่ใช่มีความดีใจเลยค่ะ นี่นะคะ จะบอกว่า บางครั้งนะคะ ลูกเราไม่สามารถที่จะสื่อสารออกมาเป็นคำพูดได้ แต่ภาพวาดนะคะ สามารถบอกเราได้นะคะ ทีนี้ค่ะ อีกอย่างหนึ่งค่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้ไม่ได้มาจากที่บ้านค่ะ มาจากห้องเรียนค่ะนะคะ แต่ไม่ใช่พอแม่โก้มองเนี่ยแม่โก้รู้เลยค่ะ ว่ามาจากห้องเรียนเนี่ยเกิดจากอะไร ไม่ได้ว่าลูกตัวเองชอบมากมายหรือว่าขยันนะคะ แสดงว่าต้องมีช่วงวิชาหนึ่งค่ะ ที่น้องมิกกี้ไม่สามารถที่จะเรียนร่วมกับเพื่อนได้ เนื่องจากอารมณ์จะต้องมีแน่ๆในเรื่องของ คือแค่เด็กปกติก็ไม่สามารถเรียนได้ทั้งวัน 6-7 ชั่วโมง แล้วเด็กพิเศษไม่ต้องพูดถึงค่ะ แสดงว่าคุณครูช่วยหาทางออกให้ค่ะ คือส่งกระดาษให้มิกกี้ค่ะนะคะ และเห็นไหมคะ ก็แสดงว่ามิกกี้ต้องใช้เวลาระยะหนึ่งค่ะ นี่ก็คือทางออกที่ดีของคุณครู และแม่ก็ต้องขอบคุณคุณครูมากเลยค่ะ ที่ไม่ได้ให้มิกกี้ไปเดินวนรอบห้อง หรือว่าเดินไปก่อกวนใครนะคะ นี่ก็คือค่ะ กระดาษ1แผ่นที่คุณครูส่งให้มิกกี้ค่ะนะคะ อันนี้เขียนที่บ้านค่ะนะคะ เนื่องจากว่านี่แหละค่ะ มิกกี้ช่วงหลังจะชอบสระอะค่ะ เพราะว่า แม่โก้ไม่ได้ให้มิกกี้ท่องอย่างเดียวค่ะ มีการแบบว่า คือเรามีการสนทนาคุยกัน สระอะ ตัวอย่างเช่น กะทะ แล้วก็มีการวาดกระทะ คือเรามีการคุยกันทำให้ลูกเรารู้สึกชอบ รู้สึกสนุก ช่วงหลังๆมิกกี้ก็เลยไปทางสระซะมากนะคะ ทีนี้ค่ะ แม่โก้ก็จะบอกว่านี่แหละค่ะ สิ่งเล็กๆน้อยๆค่ะนะคะ ที่บางครั้งเราอาจจะมองข้ามไป แล้วทีนี้สำหรับคุณแม่ที่คิดว่า เอ้า แล้วลูกไม่เขียนนะคะ ลูกยังวาดไม่ได้เลย เขียนไม่ได้เลย แล้วจะสื่อสารยังไงนะคะ ทีนี้ค่ะในเรื่องของการเขียนนะคะ การที่ลูกเราเซโน ตอนที่ลูกเราบอกว่า คือดูพฤติกรรมว่าลูกเราเขียนไม่ได้ ไม่ได้หมายความว่าลูกเราเขียนไม่ได้จริงๆนะคะ แต่จะบอกว่าความพร้อมยังไม่มาค่ะ เมื่อความพร้อมมาค่ะ เดี๋ยวลูกจะได้เองนะคะ อาจจะเริ่มต้นจากระบายสีก่อน อะไรก็ได้ค่ะ ณ วันนี้ลูกไม่พร้อม กลับมาใหม่ค่ะนะคะ เรื่องการเขียนการวาดสำคัญจริงๆค่ะ อย่างน้อยมันเป็นภาษาที่สามารถบอกมาแทนภาษาพูดได้ ในเรื่องที่ลูกเราไม่สามารถบอกเราว่าวันนี้เจออะไรมา ทีนี้ค่ะ ในเรื่องของการเล่าเรื่องราวนะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะฝึกลูกให้มาบอกเราได้ยังไงว่าวันนี้เจออะไรมา คืออยากให้ลูกเล่าเรื่องกับเราบ้างนะคะ เริ่มต้นง่ายๆค่ะ จาก เหตุการณ์ใกล้ตัวที่สุดก่อนเลยค่ะ หมายความว่า ยกตัวอย่างนะคะ อย่างวันนี้ค่ะ เมื่อเช้าเนี่ยเราพาลูกไปซื้ออะไร สมมติไปเซเว่นนะคะ กลับมาถึงบ้าน เราก็ถามลูกเลยค่ะ เอาแค่ระยะสั้นๆค่ะ มิกกี้ เมื่อกี้เราไปไหนมา มิกกี้ก็จะบอกว่าไปเซเว่นมา คือเอาระยะที่ใกล้ตัวที่สุดค่ะนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไปถามลูกว่า เมื่อกลางวันกินอะไรมา คุณครูให้กินอะไรมา มิกกี้ก็เหมือนกันค่ะ ต่อให้เมนูขนาดไหน ตอบเมนูเดียวค่ะ 365 วัน ไก่ทอดค่ะ มิกกี้คุณครูให้กินอะไรมา ไก่ทอดค่ะ แต่ระยะหลังแม่ลองถามมิกกี้ค่ะ มิกกี้ วันนี้คุณครูให้ทานอะไรมามื้อกลางวัน มิกกี้ก็จะบอกว่า บะหมี่สีดำ แม่ก็บะหมี่สีดำ ลองไลน์ไปถามครูประจำชั้นค่ะ ว่าเมื่อกลางวันทานอะไรมา คุณครูก็บอกว่าเป็นผัดวุ้นเส้นใส่ซอส นี่แหละค่ะ แม่โก้ก็ดีใจมากเลยค่ะ ถึงไม่ถูก 100% ซะทีเดียว แต่การสื่อสารของลูกไงคะ เริ่มดีขึ้น เริ่มพัฒนาขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เทคนิคเล็กๆน้อยๆตรงนี้นะคะ ลองนำไปปรับใช้กับลูกดูนะคะ ใส่ใจลูกทุกรายละเอียดนะคะ แล้วทุกท่านจะพบทางออกอย่างที่แม่โก้พบค่ะ สวัสดีค่ะ